บทวิเคราะห์ประจำวันในคู่สกุลเงินของ AUD USD คู่สกุลเงิน AUD USD นั้นเรามองว่าตลาดเป็นแนวโน้มของเทรนขาลง เรายังให้ความสำคัญกับโซนแนวต้าน swing high โซนแนวต้านจะอยู่ที่ราคา 0.64571 ถึง 0.64873 กลยุทธ์ในการซื้อขายรอสัญญาณขึ้น retest ทดสอบที่โซนแนวต้าน swing high เมื่อราคาขึ้นทดสอบ retest ที่โซนแนวต้าน swing high ได้แล้ว เราจะรอสัญญาณแท่งเทียนกลับตัว PA Sell มีสัญญาณเปลี่ยนแปลงแท่งเทียนกลับตัว PA Sell กลับลงมาเราจะ sell กลับลงมาเก็บ TP ที่ราคา 0.64229 TP ที่ 2 อยู่ที่ราคา 0.64081 Stop Loss นั้นอยู่ที่ราคา 0.64943 ชุดนี้เป็นแผนเทรดในฝั่ง sell ของคู่สกุลเงิน AUD USD